ลิมก็จะไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้ว
นี่ ดูด้านหน้ากัน นี่
I think it says like turkey.
Like what do you love to eat?
Mm, I don't know.
A crawling baby. เราจะไปโรงเรียนแล้ว ลิมก็จะไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้ว ถามว่าจะวิ่งไปไหมหรือขี่เรือไป
เอาเอารถไป
เอารถไป
เอารถไป จักรยานไม่เอาเลยนี่ จะขายนะนี่ ฮะ
มี
จักรยานเรียบเลย
เรียมมีสามจักรยานใครอีกไม่ได้
อันของอยู่เมืองไทยนี่จะขายนะนี่ ฮะให้ขายไหม
หรอ
ฮะ
หรอ
โอเคเลี่ยมสวัสดีคุณตาคุณยายก่อนเร็วเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเร็วลูก
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บอกเร็วเลี่ยมจะไปโรงเรียนแล้ว
เรียมก็จะไปโรงเรียนแล้ว
ไป
<laughs> โอเคพ่อแม่แค่นี้เด้อเดี๋ยวสิยันไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนละ
อ่า
จ้าคิดฮอดพ่อกับแม่เด้อ บ๊ายบาย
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 สวัสดีค่ะทุกคนว่าจะไปโรงเรียนแหละ A little bit foggy over there. Looks close.
โอเคค่ะ Have a good day แม่รักหนูสองคนนะคะ บ๊ายบายค่ะหนูเจ้าเลี่ยมไปแล้วไม่รอพี่เลย บ๊ายบายค่ะลูกปิดประตูด้วย แม่รักลูน่าเลี่ยมนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บี อีสานยู เอส Bee USA อันนี้เลย ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโล่ที่ทาง YouTube ทำให้ช่องของแม่บีนะคะ ในโอกาสที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กล่อง YouTube กันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นตอนเย็นนะคะ แม่บีมีเมนูพิเศษที่จะจัดให้ทาง daddy แล้วก็เด็กๆกินนะคะ ก็คือกบค่ะทุกคน แม่บีไปเจอขากบที่ร้านเอเชียมา วันนี้แม่บีก็เลยกะว่านะคะ จะหมักแบบเครื่องกระเทียมพริกไทยแล้วก็จะย่างอร่อยๆ ดูซิว่าฝรั่งที่บ้านจะว่ายังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเลย หลังจากที่ทาง YouTube นะคะ เขาส่งอีเมลรหัสมาให้แม่บีทำการยื่นเรื่องเข้าไปเพื่อที่จะทำโล่รางวัลแบบนี้นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาไปหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ เทนเทนเทนอันนี้ด้านไหนเอ่ย นี่ด้านหลัง นี่ดูด้านหน้ากัน หนูเปิดออกมาก็จะมีการกระแทก อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแสดงความยินดีนะคะ ที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คนเนาะจาก YouTube อันนี้ นี่ ได้มาแล้วทุกคน โอ้โห ตอนแรกว่าเฉยๆนะ แต่พอเห็นของจริงแล้วแบบดูค่ะ ตื่นเต้นวะ เดี๋ยวออกมาจากถุงนิดนึง นี่เลย ก็จะมี present to Mae Bee อีสาน ยู เอส Bee USA for passing hundred thousand subscribers YouTube นะคะ นี่ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว โล่จาก YouTube นะคะ นี่เลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ส่งกำลังใจดีๆมาให้ตลอดเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นรางวัลสำหรับความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะ ของการทำ YouTube เนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่แขวนป้ายนี้ก่อนนะคะ ว่าจะเอาแขวนไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวแม่บีจะห้อยไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ แม่บีไม่มีออฟฟิศในการทำ ทำคลิปตัดต่อคลิปนะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นขากบที่แม่บีซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ แพ็คหนึ่งก็จะมีมาประมาณแบบนี้ มีขาใหญ่สองอัน แล้วก็มีขาเล็กอีกสามอันในแพ็คนะคะ มาประมาณนี้ค่ะ แพ็คละสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เดี๋ยวแม่บีก็จะหมักซอสไว้แล้วก็เอาไว้ย่างกินนะคะ นี่น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฟ้าเขียว พริกไทยดำ นี่พริกไทยป่นนะคะ แม่บีจะใส่ผงปาปริก้าด้วยนะคะ ให้สีมันออกแดงๆ จะได้สีสวยๆ ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำอันนี้มันจะหวานนะ แม่บีจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ กระเทียม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทีนี้จะแช่ตู้เย็นนะคะ ตอนนี้พลาสติกใส่แรปไปก่อน นี่ไงเลี่ยม
We got the golden YouTube button.
ไม่ใช่ golden ลูก อันนี้ silver เอาถือดีๆ มันจะแตกนะ
Silver YouTube button. We got the silver YouTube button.
เออ
Why is it so? How did we got it?
เอาเขาส่งมาให้ไง
Yeah.
เขาส่งมาให้ ไง
How come it's not so? Why does it look like silver since it's just like a glass?
สีเขาลูกสีมันลูก มันเป็นสีเงิน เขาเรียกสีเงิน silver
Hooray! Congratulations, Mommy!
อืม ขอบคุณค่ะ
What's up?
Come here, please. Look at this.
Oh, look at that. Looks great. Congratulations.
Thank you.
I love it.
It's pretty cool, huh?
You can see your picture in there.
That's a mirror.
Mm.
Mm.
Looks awesome.
For us.
Yeah.
For you too.
It's your channel.
Yeah. Yeah, but for us, our family.
Yeah. I inspired you with my channel. I take a little bit of credit.
Uh,
<laughs>
it's pretty cool, huh?
Yep. Awesome job, honey.
For us. Thank you.
A lot of hard work.
<laughs>
Hold on, not ready. Ready. Go.
อุ้ยสองพอลูก
Let's go.
เย้
Yeah.
เก่งมากค่ะ
And you this book. I get this book. Okay. I think that
I got it, I got it, I got it.
เนื่องจากว่าข้างนอกอากาศหนาวนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวมันค่ำเร็วเนาะ แม่บีก็จะใช้ย่างในเตาอบเอานะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันไปด้วย ผิวเขาจะได้กรอบๆถาดก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างเห็นไหมคะ แม่บีเติมน้ำลงไปก่อน เพื่อไม่ให้เวลาที่น้ำมันมันหยดลงไปแล้วมันไหม้เป็นควันนะคะ ขาอ้วนเลยแซ่บแซ่บนี่ก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆพลิกไปพลิกมานะคะ บ่อยๆ กลิ่นหอมมากเลยตอนนี้นะ
On here. It's not actually nothing, is it?
Yeah.
น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อู้นี่ นี่ขากบของเราสุกแล้ว กลิ่นหอมมาก ดูค่ะ ขาอวบๆอ้วนๆเลย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บดู วันนี้ก็จะตำไทยให้แดดดี้กินเนาะ ด้วยถั่วลิสงนะคะ นิดนึง กินดูสิลูกอ่ะ ขากบ
Uncle?
<laughs> นี่ไงขากบ ขากบ อ้าวเนี่ยข้าวเหนียว sticky rice right there honey.
Mm-hmm.
Yes.
I don't really want to eat frog legs, but
อืม อร่อยลูก เอา
oh my god.
เหมือนกินไก่อะแหละ ลองดูสิ
See, look, it's, it's frog legs.
อือหือ
I'm frog.
อืม
Good. Good job, like an hour, half hour?
ดูความขากบ อือหือ
Half hour.
Sounds like fun.
Ish.
เนื้อเยอะมาก
Daddy, we got the golden YouTube button.
Silver.
What do you think?
Delicious.
Delicious? Ooh. ลูน่าลองหรือยังลูก
Very good. ten out of ten.
Mm-hmm.
Really?
Mm-hmm.
It says like turkey.
Like, what do you love to eat?
Mm, I don't know. I like everything.
อืม
So you're not that picky?
No, not at all.
เป็นไงเลี่ยงอร่อยไหมครับ
So would you eat
Car.
There you go, Liam
something that,
อื ม good job
eating his frog legs. All right.
so would you dare eat something
ข้าวเหนียวอยู่ตรงนู้นลูกอันนี้ทิชชู่ อ่ะ
that looks yummy,
Thank you.
but it's actually disgusting?
เยี่ยมกินดีๆลูก
Here it comes.
That's enough.
Some ways Luna's a better eater than me. She eats all the,
Look! There's some tomatoes too.
all the
อื ม
cucumbers and everything.
It's a, just a little bit spicy.
Do you want some tomatoes? Those are
อื ม
your favorites.
เป็นไงลูกอร่อยไหมคะ
ค่ะ
อืม
Hey, after this, can we like play Monopoly?
How about Jenga?
Monopoly? Oh, Jenga.
Big Jenga.
Yeah, big Jenga.
อืม
We have bingo!
อือฮึกินให้อิ่มก่อนเนาะ
Finish your frog leg.
เยี่ยมนั่งลงลูกหนูจะเอาอะไร
Do you have any fruit? Vegetable?
I'm taking all of it.
หนูจะเอาแตงกวาเหรอโอเค
Your bingo.
I have fruit, an apple, and a slushie, and chicken nuggets.
It's not over until you place it.
I yeah. Luna's turn.
Mommy's turn.
Mommy, get out! Oh, oh my God! Oh! Oh!
โอเค Daddy turn.
Oh my!
Oh, Liam's turn.
Oh my!
โอเค
Gotta go, Emilio.
There it goes.
Are you okay?
Oh, you're okay.
Oh, you okay? เอ๊ล้มแล้ว ตึกถล่มแล้ว โอ้ถล่มใส่หัวเลี่ยมเลย <laughs> หนูโอเคไหมลูก
Yeah, I got a little bit of pain.
โอเค เก่งมากลูกแล้วไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะเร็วลูกหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
Say hi.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Bye bye.
<laughs>